ผมถามเรื่องหนึ่งเนี่ยตาจ้อยนะ ตอนลูกตาจ้อยมา มาขอเฮ็ดไอ้ไร่นาสวนผสมเนี่ย จากที่เดิมเนี่ยมันมันที่เป็นในเป็นนาพื้นที่ สี่ไร่แม่นบ่
เออที่ไร
เออ ตอนที่เขามาปรึกษาว่าพ่อผมขอเฮ็ดไร่นาสวนผสมขอขุดเป็นสระแหน่จักไร่หนึ่งเสียตอนนั้นตาตาจ้อยรู้สึกจั่งใดตอนนั้นรู้สึกจั่งใด
เออ รู้สึกยังไงดอกข้อยก็ว่า เอาเฮ็ดก็เฮ็ด
ติ
เออ ถ้ามึงมาอยู่พี่ถ้ามึงมีทุนน่ะ
เอ่อ ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ใจใหญ่พอ อันยากน้ำ
ครับติ
ยากน้ำคือเขาละ
บ่ได้กังวลบ่ได้คิด บ่ได้คิดเลยแบบว่าเสียดายพื้นที่นาบ่ได้คิดเด้อติ
บ่ สิได้ก็ดีแต่เนาะก็ให้มันเฮ็ดไปเพราะว่าอยากให้ลูกมาอยู่แม่นบ่ล่ะ
ติ ครับ
เพราะว่าเขามีตัวนี้ลูกอ่ะ
เออโอ้ตาจ้อยเจ้าเป็นคนคิด คิดดีตัวเนี่ย
ที่ต้องลูกเหรอ
เพราะว่าหลายๆคนนี่พอรู้สึกว่าลูกสิมาขอขุดสระเฮ็ดนาสวนผสมบางคนนี่บ่เอาอย่างเดียวเลยเพราะว่าเปลืองที่นา
อืมแม่นอยู่
แม่นบ่เจ้าจ้อยแต่ว่าเจ้านี่คิดการไกลนะเจ้าจ้อยนะ
ต้องมีต้องมีหัวจิตปัญญานั่นถ้ามันเฮ็ดไปบ่ได้ระวัง ที่ปีห้าปีสมมุติกูตายไปแล้วจะ สู่เอามาถมนี่ก็ได้เอาดินนาเขาไหลลงมาเลยคูบ่เอาลงมา
อ่าครับ
คูทั้งไปอยู่ครับบ่ลงเอาจะลงคันแดนลงเอาให้นาลงมาให้มันต่ำกันเป็นให้ลง
ที่นี่ที่นี่เป็นความคิดของของผมเด้อ
อืม
ผมไปเห็นแล้วผมเห็นด้วย คิดถูกแล้ว เพราะว่าอยู่หันเฮ็ดเฮ็ดหยังได้อีกบักหลายเลย ที่เป็นเงินเป็นทองเป็น
แม่น
เจ้าขายปลาได้เท่าไหร่แล้วเจ้าขายปลาได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้เป็นเงิน
เรื่องสองพันกว่า
นี่สองพันกว่าเออเห็นว่าเนี่ยเออเห็นว่าขนาดเจ้าเฮ็ดเรียนเนี่ยเนี่ย
อ่า มัน เป็นผักเป็นมีก็ได้อยู่สองสามพันอยู่
บ่ได้ ดิหุ่นเนี่ย
เป็นหมกแตงหมกยังอ่ะ
เอา เนี่ยมันจะเป็นเงินรายได้เป็นรายวัน
มันอยากได้ไปเรื่อยๆที่กินเสือมือมันบ่ล่ะ
แม่นขนาด
ผักมีสี่ใบเขาไม่ได้ซื้อเขา
อันนี้ อันนี้ขนาดเจ้ายังบ่ได้เฮ็ดแบบเต็มสูบเด้เนี่ย
เออแม่นอยู่
เออบ่เต็มสูบเด้เนี่ย ถามว่าเจ้านี่จะไปไอ้ใส่ด่างเขียวอยู่น้ำห้องหยังมันก็มีมันวัดเบิดเด้
เออ
คันเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาลงไปเรื่อยๆบ่มีเบิดเด้อจ้อยๆ ทีนี้พอคนเขารู้ว่าเจ้ามีปลา แม่นบ่
เออ
เขาสิมาซื้อเจ้าเองเนี่ยเพราะว่ามันมันบ่มีผู้ใดเลี้ยงปลาธรรมชาติของเจ้ามันกลายเป็นกลายเป็นธรรมชาติเนี่ยปลากึ่งธรรมชาติ
โอ้ลงครับ ปลาซอยน้อยอ่ะมันหลายปลาคลาม
เด้
ถึกดังนี่ สาม อาทิตย์นี้ที่ไม่รู้ถังสีนึงอ่ะ
เด้
ยังยังใหม่นี่น่ะ
ปลาปลาหยังนะ
เป็นปลาคลามปลาขาวน้ำมันบ่ปลาใส่ตัน
เด้ อ่า เจ้า
ปลาขาวซอย
ไม่ถึงเจ้าเจ้าไปใส่ด่างเขียวเด้
เออใส่ด่างเขียว
แล้วมันได้แล้วเอาไปขายหรือว่ามาเอามาปล่อยลงสระ
ปล่อยลูกสาวเลย
เด้เอาดีตัวเนี่ย
เออปลาน้อยน่ะบ่บ่ไปขายปีนี้
เด้ เด้โอ้
มันมันบ่ยังกระสังมันให้ปลาคอไปยังปลาคอก็หลายซะดิ
เป็นเป็นอาหาร
เออเป็นอาหารนี่บ่ล่ะ
ปลาที่โตตัวจอย
ว่าข่อยคิดผิดที่คิดถึงเดี๋ยว
ถือกคิดถือกผมไปเห็นแล้วคิดถือกแม่นอยู่
เนาะ ข่อยก็ว่าข่อยบ่เอาผู้ใดเป็นเยี่ยมอย่างเราผมหัวคิดผมเอง
เออเจ้าเป็นคนคิดการไกลไปเห็นแล้วครับคิดถูกต้องเจ้าใจเนี่ย
เสียสามปีสี่ปีจังสาเท่านึงนี่ป่าคอนมันที่บ่หน่อย
เป็นเงินเป็นเงินเลยนะ
เออ
เป็นเงินเลย
เป็นเงินเป็นก้อนซ้ำ
เป็นเงินซ้ำเป็นเงินเก็บเงินเงินเป็นก้อนเลยครับ
แม่นบ่เจ้าว่า
ไปเห็นแล้วผมเห็นด้วยครับเห็นด้วยนะ
ปลาคอนี่ยังน้อยน่ะข่อยปล่อยเป็นพันน่ะ
เจ้
นี่เอาลงอ่ะ
เอาอยู่หันนะ
เออซ้ำนิ้วก้อยซ้ำนิ้วมือ
เออ เออเออ
เราเสียซ้ำโป้มือแม่นบ่
เจ้ครับ
เอาลง
โอ้ตาใจครับครับเห็นด้วยเพราะว่านาเฮาก็มีสามไร่มันกินได้บ่ดอกเขานั่นน่ะ
เออสมัยกินบัวดอกทั้งได้เห็นนะปังที่กินบัวเบิด
เหลือก็ก็ขาย แต่ว่า ผมถามว่านาเอาพื้นที่นาเด้อนา ไร่หนึ่งที่ได้เข้าจากถังเอาเจ้าคำนวณดู
เรื่องหลายบ่กันห้าห้าสิบกว่าถังเนาะ
เอาเต็มที่ ห้าสิบห้าสิบถัง ห้าสิบถังนะ
อ่า
อ่าถังละไอ้สิบสิบกิโลตีไปง่ายเลย
อ่า
ห้าร้อยโล
อืม
เอาอันนี้เขานาเขานาเขานาปีเดียวเนี่ยห้าสิบโล
อืม
ขายได้โลโลเท่าไหร่โลละสิบสองซะเอาเอาดีๆเลย
อืมสิบสอง
สุกสอง ห้าห้าห้าร้อยโลกิโลกรัมคูณด้วยสิบสองบาทเป็นเงินหกพันบาทปีนึงเนี่ยนะเอ้ยเขานาปีได้นะหกพันน่ะ
เออ
เจ้าขายปลาได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ขายปลาเท่าไหร่นะ
<laughs>
ได้สองสามพันเนาะ
เออ
เออขายผักได้อีกสองสามพันเนาะเนี่ย
เออ
มันก็ซ้ำเฮ็ดนะปีเจ้าจอยเนี่ยปรวมยังเงินเนี่ยน่ะ แม่นบ่อันนี้คือเฮ็ดเจ้าจะ
เออ นี่นี่ยังผลยังไม่ทันได้รับเต็มที่เนี่ย
เจ้าเออเจ้าเจ้ายังเจ้ายังบ่ได้เฮ็ดเต็ม
แม่นบ่ล่ะ อืมเต็ม
เต็มระบบมัน
อืมเต็มระบบมัน
นี่เฮ็ดเฮ็ดเรียนอยู่ซื่อน่ะ
เออ
เออเนี่ยดูดิเจ้าจอย แล้วก็ ไร่หนึ่งเฮ็ดข้าวหน้าปังดีๆก็ได้เงินเท่าใด นะครับ
บ่ขาดเจ็ดแปดพันแม่นบ่ล่ะ
เออเท่านั้นละเออเท่านั้นละเท่านี้แหละเนี่ยเอาอยู่แค่เนี้ยแต่มันต้องลงทุนมาแต่ว่าเอา
เออ เออลงทุนปุ๋ยยา
แล้วมันหักมันหักเท่าใดหักเหลือเหลือเท่าใดว่าจะต้องหักทุนได้เนี่ย
เออเออ ต้องหักออกไหมบวกลบคูณหารดอกทุนเนาะแม่นบ่ล่ะ
เออ เออแมน อันนี้เจ้านี่เอา นะครับเนี่ย คือลงทุนหน่อยนะครับทำมาเป็นเงินเป็นเป็นเงินเก็บเจ้านะแม่นบ่ล่ะ
เออ
ปลูกต้นไม้ไว้อนาคต เก็บอันนั้นขายอันนี้ขายแม่นบ่
แยงไฟเบิ่งยามขึ้นเนาะบ่คนน้อยสับปุมือผู้ยังจื้อจื้อรอฟัง
เด้ เออนั่นล่ะนั่นล่ะมันสิเป็นเป็นเงินเก็บเฮาในอนาคตเฮาสะ
โอ้สนุก
ว่าแต่ประกาศไปว่าที่ที่สาปาเนี่ยจ้อย
ได้โพสะ เออ
เออว่าที่สาปาเนี่ยคนแต่งเงาๆคนที่มา
ถ้าซื้อมันบ่
มาถ่าซื้ออยู่ อยู่บ่อยู่บ่เจ้าเออแล้วก็เจ้าต้องแยกปลาน้อยออกไปขายตัวใหญ่แม่นบ่
ตานบ่ เออ อืม เออตัวน้อยขายราคาหนึ่งตัวน้อยขายราคาหนึ่งเนาะ
เออ ปลาช่อนโลละร้อยบาทไส้ขนาดโลเนี่ยจ้อยนะเพราะว่าอาหารมันสมบูรณ์น่ะ
เออ เออ อืม
โอ้จ้อยคิดคิดถึกเจ้าคิดถึกแล้วเด้อเนี่ย คิดถึกคิดถึกแล้วนะครับ เนี่ยไปเห็นแล้วโอ้เห็นโอเคเห็นด้วยเห็นด้วยนี่แหละเรียกว่าเรียกว่า เกษตรผสมผสานตามรอยพ่อเด้อจ้อยๆเด้อ
อืม
ตามรอยพ่อในหลวงรัชกาลที่สิบเก้า
แต่ว่า เบาแล้วเติบอยู่การอยู่การกินเบาเลย
อ่า
บักพริกเขาก็ไปซื้อ
แม่น
บักเขียวเขาก็ไปซื้อหอมเขาก็ไปซื้อเอา
อ่าครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อยู่หันนะไป เจ้าบ่ทันเฮ็ดน่ะมันซื้อทุกอย่างนี่ปลาก็บ่ได้ซื้อทั้งเขาอยากกินโอ้ปลานี่เด้อเอาต้มก็นั่นได้ต้มแม่นบ่
ซื้อตัวอย่างสิเออ เออมันแซ่บตัวนั้นน่ะ
เออ
เออครับเดี๋ยวไปลงมาอีกเดี๋ยวเพื่อเขาเบื่อ เบื่อเนื้อเบื่อหยังเขาจะได้ไปซื้อปลาเจ้านี่เพราะขายว่าตอนนี้มีขายบ่
มีอยู่ออกน้ำขนาดเอายาก
เนี่ย
บอกหนึ่งมันเอาง่ายที่นี่นั่นหน่อยอ่ะ
โอ้ยบ่ได้ดอกท่านน่ะ เออบ่ได้มันแค่เล่าเนี่ยหาวิธีการดูเฮาสิเฮ็ดจังไดเอาปลาขึ้นมาขาย
เออ โอ้ย ว่าเอาที่แรก ตุ๊บกันเดือนเอาหมดเรียกเอาแล้ว
ติ เออแซ่บตัวนู้นน่ะน้ำเมา
แม่นบ่
เออ โอ้แซ่บอ่ะ
เออมันเอาไว้ตัวใหญ่น่ะมัน
เออเจ้าจ้อย
มันตัวใหญ่ก็ส่วนหน่อยนะตัวน้อยตัวใหญ่ธรรมดาเนาะ
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าไปวางแผนที่จังไดสิเอาปลาขึ้นมาขายได้
ปลาดุกเลี้ยงได้กินอะโม
บ่ได้ย่าง เออแซ่บอ่ะ เขาเบื่อเขาเบื่อเนื้อบัดใดโอ้มื้อนั้นกินลาบปลาปลาลาบปลานิลนาน้ำเมาเนี่ย
เออ ว่ามือลุ้นว่าแต่เรียนมาห้าโมงแรงเนาะค่ำๆมา
เจ้
โอ้ มึงที่มาค่ำนี่โลลอยกูก็มาขายได้เถอะกูหนาวจะบอกว่า
เออ เจ้ เออเออ
วันแหงไปของไม่เนาะพี่เธอเนาะ
เข้าใจเจ้าไปหาวิธีการดูเฮ็ดจังใดเฮาสิมี เอาปลาขึ้นมาไว้กระชังได้บ่ไว้ถ่าขายได้บ่หรือต้องบ่ได้หรือต้อง
บุลาหลังปีใหม่แล้วบุลา
เจ้
เออให้
เออหาวิธีการ
เอาน้ำใส่เข้าใส่อย่างไงมันฉีกบกหน่อยมันเอาเกี่ยวขังไว้ในกระสังนะ
เนาะ เออ เออครับ
ฮะ อ่ะ จึงมีหลายลือมันออกอ่ะแต่สมในกระสังหมดแล้วล่ะ
เจ้เอา
มันออกตอนน้อยๆพวก
เจ้ว่าจะไปซื้อปลาดุกมา
บ่
จากหน่อย จากโลมาย่างนี่นะเบิดแล้วเตียปลาดุกอ่ะ
ดูก็อยู่ในบ่อใหญ่ผู้แล้วมันออกไปดีเนาะ
ไปอะ โอ้ยบ่ได้ดอกเจ้า
มันออกจากกระสังหมดตอนนั้นน่ะตอนน้อยอยู่
เออเจ้า เจ้าไป
มันยังอยู่ร้อยกว่าตัวโลได้ขายอ่ะ
เจ้เอาบิ๊กอุยเด้อตาจอยบิ๊กอุยเด้อไป
มีคุยอะไรน่ะ
ไปเอาไปเอาพันธุ์มาลงลงไม้ซะกระชังเจ้าอ่ะ
อืม
นะ
ลูกดอกมันจัดการเอง
เดี๋ยว คือเจ้าเจ้าต้องลงทีละ กระชังพอมันใหญ่แล้วก็ลงรุ่นใหม่ต่อกันมันจะได้ต่อกันนะจะได้ปลาบ่ขาดกันเจ้าเนี่ย
เออ นี่มันขาดตอนเพราะว่าขาดตอนที่โทรศัพท์ยังไม่ทันได้พร้อม
เจ้เออไปเอาไม้เจ้าไปวางแผนเนอะ
นั่นเอง เออคอยไว้ที่ว่ามันขาดตอนนี้ต่อไปน่ะ
เพราะว่า ก็ยังก็ยังผมหนุ่มมาที่ซื้อปลาดุกกับเจ้าเนี่ยเอ้าตาจอยเบิดแล้วท่านจ้ะ นะให้มีเขาต้องมีของไว้เพิ่นตลอดอ่ะ
งาน
เออ ปลาดุกนี่เขาจะมีพวกลูกปลาเจ้าก็เอาไปเอาให้มันกินก็ได้เด้อปลาดุกอ่ะ เอาลูกปลาให้มันกินนะครับบักหอยก็ได้ทุบไป เราใจเด้อเจอหอย
โอ้บอกหอยบอกหอยกินดีไว้ป่ะ
นั่นนะเด้อเพราะปลาดุกเป็นปลากินกินเนื้อ
เออ ปลาดุกนี่โอ้ไม่ต้องห่วงเลย
เจ้าไปถ้าโฆษณาทีนี้จะโฆษณามีอย่างเดียวที่ไปถ่ายคลิปตัดจอยสวนเกษตร
ไว้
นะครับ เจ้าเป็นรายรายแรกรายเดียวว่าแม่นของตำบลมันหันน่ะเจ้าเป็นรายแรกแม่เนี่ย
แม่นบ่
รายอื่นเนี่ยผมยังไม่เห็นมีผู้ใดเฮ็ดคือเจ้าเด้อ นะครับเขามีเฉพาะนาอย่างเดียวเลยแต่เจ้าเนี่ยมี มีนา มีบ่อปลา มีสวนอ่านะครับ มีสวนที่เปลี่ยนพืชผักสวนครัวแล้วก็มีไม้ผล
ถ้าบอกถ้าบอกแตงกินขายได้สองสามพันด้วยนะ
เด้
แตงสุกอ่ะ
บักแตงเนี่ยเนี่ยโอ้เออขอทาจ้อยๆขอทาเด้อเดี๋ยวคนทนายบอกพี่น้องเขาเดี๋ยวมื้อหลังที่ไปถ่ายคลิปสวนเกษตร
เออ
ตาจ้อย ตามรอยพ่อนะตาจ้อยนะ
สามร้อยหม้อละ
ตามรอยพ่อต่อไปเดี๋ยวจะไปเนี่ยบอกพี่น้องเขาผู้ใดอยากได้ปลาดุกตัวนี้ปลาดุกนี่เบิดแล้วนะ
เออหมดแล้ว
เออปลานิดก็เอาไว้ได้มันแค่
เออน้ำมันไหลเดี๋ยวน้ำมันไหลเอาน้ำใส่
น้ำน้ำเล็ก น้ำอะไร เออตัวนี้มีอย่างเนี้ยท่านอยู่อยู่อยู่สวนมีอย่างเนี้ย
ผมมีอย่างมีแต่บักเขียบัก
บักพริกบักเขือธรรมดา
เออมีบักเขียสละ
เออไปจะไปวางแผนการผลิตดูเอาปลานี่แหละเอาลงทีละรุ่นใหญ่แล้วก็เอารุ่นใหม่มาลงหมุนเวียน
พอได้กิน ยังว่าลาคอยว่าที่เฮ็ดสามรุ่นปลาน่ะ
เด้อเออให้นั่นน่ะ
ปลาดุกน่ะ
ให้ผู้จัดการผู้จัดการเขานี่เขาเคยเฮ็ดนะเขาเคยเฮ็ดนี่เขาจะวางแผนได้
ในใจคอยน่ะ เออ กาว่ารุ่นนี้กาทำพุตินแล้วเอารุ่นหนึ่งมาอีก
ครับ
แม่นบ่
ครับ
จุดๆกันเลย
ครับ
รุ่นบรุ่นนี้นี่ก็รุ่นนี้ก็ใหญ่ขึ้นพอดีสิ
เออเด้อเด้อให้เนี่ย ให้เออเพราะเขารู้ว่ามีป่าขายเดี๋ยวเขาไปตอนใดให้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 เขาสั่งมาขายได้ให้มันได้
อ่า ให้มันได้นะให้มันได้นะมันบ่
เออแม่นแม่นเอ้ารอรุ่นใหม่ยังมาใหญ่เสียมันก็โอ้สินะเออ
อืม
เขาจะได้บอกต่อกันได้ไปเบื่อเบื่อเนื้อเบื่อเด้อจะจอยบางทีกินหมูกินไก่มันเบื่อโอ้อยากกิน้ปลาหมดล่ะ
โอ เออเบียร์เลยเนาะ
ปลาดุกก็จอยปลาปลาดุกนี่ย่างน่ะปลาดุกผมจะคุยฟังเด้อปลาดุกนี่คันปลาดุกเลี้ยงแบบพวกระบบฟาร์มที่เขาออกมาเนี่ย
โอ้ย บ่บ่มักข่อยอ่ะในตลาดอ่ะ
มันที่ย่างแล้วมันมันไหลเข้าใจปะ
มันมันหลายมันกินอันเขาว่าเนี่ยเสร็จเนี่ยยังของเน่าของยังที่นะ
เออ ของไก่ของไก่ของของไก่บดสินะครับแล้วก็แล้วก็ใส่
ของงัวน่ะข่อยไปเห็นแล้วปั๊บหนองแบงเนี่ย
เด้
ข่อยไปซื้อปีนั้นข่อยซื้อมาเลี้ยงอยู่บ่อบ้านน่ะปลาดุกอ่ะ
เออเออ
โอ้ยเถิงมีหยัง
เด้
ประมาณจะว่าข้างในจะบ่ได้หรือแต่อันฟาร์มเลี้ยงปลาเขาอ่ะ
เด้พันหนึ่งปลาเออ
ทั้งหันทั้งเป็ดทั้ง
อ่า
คงงัวคงหยังบอกว่าใจเว้นนอนจอตกลงไปบุ๊บบ๊อบบ๊อบ้ใต้พื้นน่ะ
เด้ โอ เข้าใจอยู่มันนั่นมันเหม็นสาบตัวจ้อยๆมันกุยเขาเขาก็บ่อยากกินนะไปเห็นแล้วว่ากินเด้อ
เออมันมันกุยปลาน่ะ มันกินบ่ดี เออ
เอาแบบจ้อยๆเฮ็ดเนี่ยเลี้ยงอาหารเม็ดแน่หาอาหารธรรมชาติให้เขาเช่น
โอ้ทีแรกคอยก็หาปอกที่ว่าเลี้ยงมันนะเออ
เช่นหอยเด้อหอยหอยทุบเนี่ยให้ให้ปลาดุกกินเอาลูกเอาพวกลูกปลาน่ะลูกปลาจ้อยๆที่ไปใส่ดังเขียวได้คันนางเบิดอ่ะ
เออ นั่นละคอยมาเท
เออปลาดุกมันจะกินลูกปลา
เออ
เด้อ
คอยมาเท
เออนี่แหละคือประหยัดอาหารธรรมชาติแล้วก็เสริมอาหารเม็ดน้ำแน่จักหน่อยเด้อ
โอ้ย โลอาหารให้มื้อละโล
เด้อเออโอเคโอเคโอเค
สองโล บนว่าที่ให้แนวเดียวนะ
เออได้ผสมผสานนะครับเนี่ยเด้อ
มีผักมีหยังมีใบไม้ใบอะไรที่อันใดกินนี่ก็เอาไปมันบ่ล่ะ
เด้อเออเออครับอ่ะอ่ะครับแม่นแม่น
คนเขาที่ให้
พวก
อย่างเดียวนะ
พวกพืชผักที่เฮาเหลือก็โยนให้ปลากินเพื่อกินเช่นปลานิลปลาตะเพียน
เดี๋ยวนี้ปลาน้อยบ่ใครจะขายแล้วคอยเอาลงบ่อ
ลงบ่อนะอ่าอ่าโอเคครับ
เออไว้ปลากิน ซุปในปลานิ้นนี่กินกุ้งกินหยังแม่นบ่
ครับ
ก็ให้มันกินไป
เนี่ยครับเนี่ยคุย
ซุปในกินปลาซิวปลาหยังก็ให้มันกินไป
เอออ่าโอเคโอเค
อาศัยว่าปลาคอปลาหยังก็ให้มันยิ่งๆหน่อยนะ
ครับโอ้เดี๋ยวจอยขอทาขอทาเดียว คิดว่าจะมีแผนสูบล้างบ่อจักเที่ยบ่เนี่ย
มี
มีนะ เป็น
บ่เกินบ่เกินสามปี
สามปีเด้อโอ
เออ้
ปลาปลาที่บ่ตัวใหญ่เดี๋ยวจอยสิออกบ่เวลาเวลาฝนตกปลาปลาสิออกบ่
อ้าว
เอามุง
เขาต้องมีวิธีไหม
เอามุงเขียวกันฤดูฝนตกใหม่ๆน้ำ
เออขออนุญาตออกอันป่าออกว่าขออนุญาตเดินบ่มีป่าซั่นล่ะเดี๋ยวน่ะ
เออ เด้ อ่าโอเค มีบ่ยังบ่มี
เออ
มีอยู่แล้วล่ะ ที่นี่อันนั้นล่ะน้องจอยนะโอ้งานใหญ่จอยถ้าเกิดเจ้าที่
ดามเขียวเขียวมาเรียบร้อยแล้วอยู่บ้านน่ะสี่ห้าไม้พุ่นน่ะ
ที่ คัน คันเจ้าสิเอ่อจับปลาแบบล้างล้างบ่อนี่บอกพี่น้องเฮาให้รับทราบรับรู้เออเขาจะได้
อ๋อ ลงเฟซไปก็ได้ดอก
เออเด้อเออเดี๋ยวก็แจ้งข่าวเพราะว่าเดี๋ยวเขาสิเตรียมมาซื้อพ่อค้าแม่ค้า
เออ
นะครับ
ฮะ โอ้ยกุ้งสมัยนึงบ่ได้บ่ขายตะเมาเดี๋ยวน่ะ ลงบ่หมดปลาซิวไปยังมุ่นน่ะ
ที่ เออ
บ่ไว้ปลากิน
เนี่ยเออ
ไว้ปลาคอปลา
ที่
หมู่นั้นกิน
เออ ให้เป็นอาหารปลา
เออ
ปลาช่อน
เป็นเฮาขายเฮาก็ซื้อผงอาหารเขา
ปลาดุก ครับ เออจังบ่
นี่เอา พอปลาคอหากินปลาซิวหากินกุ้งเป็นบ่
ครับ
แต่มีเมียมีหยังกินเนี่ย
แม่นแม่น ถูกต้องเนาะเจ้านะโอ้เจ้านี่คิดการไกลนะเจ้านะ
โอ้สอนปลาสวยเองวะ
ที่เนี่ย
บอกสักว่าจะเอามาเอามัวเนี่ยถือคู่บ้านบ่ถืออ่ะมือก็ที่เสียใส่เป้งนั่นลุงเล่นบ่
อ่า
เอาใส่ดังไว้อ่ะ
อ่า
โอ้ได้ขอดตังสีว่าตะเมา
แม่นบ่
ปลาสวยทั้งกุ้งทั้งทุนแนวปลาได้ไหม
อ่า
เรียกออกแต่ปลาบู
เจ้
มันกินปลาน้อย
ปลาน้อยเออครับครับ
เออ ปลาบูก็บ่มีคนมักไปเลยเนาะ
ครับครับ
มักกันหน่อยคน
เออต้อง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 ตัวใหญ่ปลาบัว
เออต้องตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับตัวน้อยปล่อยไปก่อน โอ้เข้าใจเขาทาสวนเกษตรผสมผสาน ตามรอยพ่อไปแล้ว
โอ้บวนไปสมก่อนหรือ
ฉีดโดนเมื่อนเห็นเห็นฉีดโดนเรียบร้อยแล้วก็อีกมือนึงมาบ่เห็นแล้ว
เออไปอะไรแล้ว
ไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับไปแล้วอาดลาดแล้ว
ฮะ
น้ำมาพุ่นละประมาณกลางเดือน กลางเดือนมกราพุ่นละเขาจะเห็น
โอ้ยเขาอันโบเปลี่ยนถุงไว้เนาะเอาลงแบบนั้นเลยเนาะ
ที่ ไอ้ น้ำมันที่บ่เข้าบันได
เออ
ที่จะจอยเราขึ้นบนบกมันก็สิ
น้ำก็นั้นเสด็จจม
บ่ บ่เสด็จน้ำเนาะจอยนะเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนถุงนะจอยนะเปลี่ยนถุง
อืม โอ้ยพอมีเมียพอเป็นวันนะเว้ย
เออต้องเปลี่ยนถุง
วันก็ว่าน้ำไหลน้ำเจ็บบ้างน่ะ
เต้อ๋อเพิ่นเพิ่นอาศัยแบบให้มันแห้งไปเลย
โอ้จังไงก็เกิดเอาส้นเขาอ่ะเออเกิดอะไรเฮ็ดรถปล่อยให้กูเป็นเฮ็ดแบบนั้นดอก
ระบบ เต้เออเอา ครับ <laughs> สูตรเพิ่นจ้อยสูตรเพิ่นถ้าเพิ่นก็จ้อยนะ
เออ
ครับสูตรเพิ่น
เกิดอยู่แต่ว่าเมื่อถึงห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์มองเลยมองเลยดินแห้งแห้งไว้มันใครอยู่เป็นบ่ล่ะ
เต้ ต้น เต้ ผมก็ว่าอยู่อ้าวเพิ่นก็เฮ็ดไว้น่ะปุ๊บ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 
เอาเชียง
เรียบร้อยหมดแล้วท่านเด้อเอา
เชียงสูบน้ำพุทธสามัญเนี่ยพี่เนี่ย
เต้เอาสามสามท่อเพิ่นติน่ะ
เออ
สมพอน้ำเบิดแล้วนะเอาหัวน้ำไปใส่เบิดผมเอากินได้ใจเอา
ตั้งนี่ทอหนึ่งตั้งทอหนึ่งตั้งวง
เต้ สาม
ขุดไฟหน้าไฟเออสาม
สามเต้ ป้าสมพอน้ำเบิดแล้วจอยๆให้เพิ่นเนี่ยซะเอาครับ เอาถ่าจากน้อยของเจ้าก็บ่บ่มีปัญหาของเจ้านะ
คอยว่าที่ผมมีปัญหาหรอก
เออของเจ้ามีปัญหาของเจ้ามันขนาดก็พอดี นะครับ เจ้าเฮ็ดก้อนหมูรถจอยๆเด้อ เจ้าเห็นสิล่ะไปติดต่อรถปั่นไว้เรียบร้อย อ่าเจ้าตอนนี้เจ้ามีทีมงานรถเกี่ยวรถปั่นแล้วเจ้าสบายแล้วเจ้าเนี่ย
อืม
แม่นบ่
นั่น
กับทีมงานเจ้าที่ น้าข้างเคียงน่ะ ต่อไปเฮ็ดหยังสบายเด้อ มาเกี่ยวกับที่ได้เกี่ยวรุ่นเดียวกันต่อกันไปเห็นบ่
อืม
มาปั้นกับปั้นรุ่นเดียวกันจ้อยๆเนี่ยเจ้าว่าแม่นบ่เจ้าว่าดีบ่
ดี
เออดีตัวแบบนี้เออบ่ต้องไปถามผู้นั้นถามผู้นี้ นี่เฮาเฮาต้องมีทีมงาน
นาวบ่ได้อันติดทางเฮานาวติดทางสบายเนาะ
เออ ครับ
อยาก ไปเจ้ายามใดก็ได้อยากปั้นยามใดก็ได้แม่นบ่ล่ะ
เออแม่นแม่นเนี่ยเนี่ยนะครับเราต้องมีทีมงาน เกษตรผสมผสานตามรอยพ่อนะตาจอยนะ มีอยู่มีกินเด้อ มีอยู่มีกินเหลือขายเห็นป่ะเนี่ย
เออ
อ่าพอประมาณนะครับ หลักเศรษฐกิจพอเพียงแบ่งพื้นที่ออกเป็น นะครับหนึ่งก็คือ นาต้องมีนาเฮ็ดข้าวไว้กินบ่ต้องซื้อเพิ่น
แม่น
สองก็คือมีสระน้ำเก็บกักน้ำนะครับเอาปลามาปล่อยเป็นอาหาร สามก็มีเอ่อมีไม้ผลมาจะได้ปลูกให้ผลอยู่นะ
เออปลูก
อ่ามีไม้ผลพืชผักสวนครัวแล้วก็มีที่อยู่อาศัยไว้
ยาไปอยู่
เฮ็ดไปทีละน้อยนะจะจอยนะ
เออเขาเรียนสิแล้วบ่ได้คุณน้องน่ะ
อ้าวคุณพี่น้อยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นไงปิงเอาไหน เจ้มันเป็นสายโยได้ได้โทรหาเพิ่นปะ
โอ้โหถามเหรอเรียนแล้ว